เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่ง Coin ครับผมช่องครูโด่ง Coin ก็จะเป็นช่องที่แบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญกษาปณ์นะครับให้กับเพื่อนๆพี่น้องที่เป็นนักสะสม ได้ทราบข้อมูลนะครับแล้วก็จะมีการประกาศรับซื้อ เหรียญกษาปณ์ด้วยเช็คเช่นเดียวกับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ครูโด่งจะมาประกาศรับซื้อเหรียญสิบบาทนะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เหรียญแบบนี้นะครับเก่าๆดำๆครูโด่งบอกเลยนะครับครูโด่งก็รับซื้อนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องมีเหรียญแบบนี้ก็สามารถพูดคุยแล้วก็ติดต่อกันเข้ามานะครับ สำหรับเหรียญ นี้นะครับเบื้องต้นถ้าเกิดมีนะครับเพื่อนๆแล้วก็พร้อมที่จะจำหน่ายนะครับติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี นะครับโด่ง เอส ซี สองสามเจ็ดห้า หรือว่า ส่งมาที่ Facebook Fanpage นะครับสำหรับ สองช่องทางนี้เอาไว้สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องที่ มีเหรียญแล้วก็บางคนอาจจะชำนาญอาจจะใช้ไลน์บ่อยไม่ค่อยได้ใช้เฟซหรือว่าบางคนใช้เฟซบ่อยไม่ค่อยได้ใช้ไลน์ก็สามารถส่งรูปภาพแล้วก็วิดีโอเข้ามาพูดคุยกันนะครับ ส่งมาได้ที่สองช่องทาง ครับผมสำหรับเหรียญที่ครูโด่งจะมาประกาศรับซื้อวันนี้ก็จะเป็นเหรียญนี้นะครับ นี่คือเหรียญ ที่ระลึกนะครับเป็นเหรียญที่ระลึกปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นั่นก็คือ เหรียญเขาเรียกกันว่าเหรียญ การประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเปกนะครับสำหรับเหรียญนี้ก็ต้องบอกกับเพื่อนๆพี่น้องว่าจำนวนการผลิตหนึ่งล้านเหรียญนะครับหนึ่งล้านเหรียญเหรียญนี้ก็ว่าหายากก็หายากหาง่ายก็หาง่ายนะครับสำหรับเหรียญนี้ เหรียญนี้เบื้องต้นนะครับเบื้องต้นไม่ให้เสียเวลากัน มากมายนะครับเหรียญนี้ผลิตมาหนึ่งล้านเหรียญปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เนี่ยด้านหน้าเป็นอย่างนี้ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆพี่น้องที่เพิ่งเข้ามาชมนะครับแล้วก็ยังไม่ได้เหมือนกับว่าอาจจะยังไม่ทราบนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญการประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเปกแล้วก็เป็นเหรียญที่ เหรียญที่ระลึกที่หายากอีกหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญนี้ครูโด่งตั้งราคาเอาไว้นะครับถ้าเป็นเหรียญผ่านการใช้งานครูโด่งรับซื้อห้าสิบบาท ถึง เจ็ดสิบ บาทนะครับสำหรับเหรียญนี้ แต่ถ้าเกิดเพิ่มสภาพสวยขึ้นมาอีกนิดนึงอาจจะขึ้นมาถึง แปดสิบ บาทนะครับ นี่คือเหรียญการประชุมผู้นำเศรษฐกิจเอเปกนะครับ ก็ด้านหน้าก็มีในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นตาสัญลักษณ์ งานการประชุมเอเปกนะครับ ก็มีเรือนะครับ เรือพระที่นั่งสุพรรณหงส์นะครับ แล้วก็มีคำว่าเอเปกถ้าเกิดเพื่อนๆพี่น้องมีเหรียญแบบนี้แล้วพร้อมที่จะจำหน่ายนะครับ ก็ติดต่อมาที่ ไลน์ ไอ ดี ก็ได้นะครับ ส่งภาพเหรียญเข้ามา แต่อาจจะบอกนิดนะครับ ก็อยากให้เพื่อนๆพี่น้องนะครับ มีสัก ห้าเหรียญหกเหรียญหรือสิบเหรียญก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมีแค่เหรียญสองเหรียญนี้ไม่คุ้มกับค่าส่งแน่นอน นี่คือเหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงแล้วก็ประกาศรับซื้อในคลิปนี้นะครับ นี่คือข้อมูลดีๆที่ครูโด่งนำมาพูดคุยนะครับ ครับผมวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็อาจจะฝาก เพื่อนๆพี่น้องนะครับ ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดียังไงก็ใช้สอยอย่างประหยัดนะครับ อันไหนใช้ได้ซื้อของเท่าที่จำเป็นนะครับ อันไหนของที่เป็นฟุ่มเฟือยก็ลดได้ก็ลดนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ ข้าวของแพง ค่าแรงก็ไม่สูงด้วย นะครับสำหรับวันนี้มีแค่นี้นะครับ สวัสดีขอบคุณครับ
เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ
I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you. I want nobody but you.